มันถึงจะเห็นแจ้ง ไฟดวงนี้มันถึงจะส่อง ขอโชคขอลาภให้สามตัวตรงๆนะ เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวดูก่อนว่า มันมีเลขหรือเปล่า ดูก่อนดิ ว่ามันมีหรือเปล่าเผือกเอ้ยเผือก สีเหลืองทองเผือก ขอโชคขอลาภนะงวดนี้นะ วันที่1 ตุลา มีหรือเปล่า เลขอะไรหรือเปล่า มีไหมฟิว
สี่
เนี่ยใช่ไหมเห็นปะ
อืม14
ดูอย่างนี้ก็เหมือน15นะฟิว
เหมือนห้า
เนาะกดตัวนี้กดตัวนี้15เลยนะเนี่ยโอ้โห15นะฟิวเนาะ
กลาง
ยังไม่ทาแป้งเลยเห็นแล้ว
มันให้แล้ว มีที่ไหนอย่างเงี้ยไม่มีครบอ่ะ
เหรอ
หายาก แล้วออก